สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิว Legion Gaming Controller จี ไนน์ เอ่อ มันไม่ใช่เครื่องเกมนะครับ แต่เป็นจอยเกม ใครที่เล็งจอยตัวนี้อยู่ มารับชมรีวิวกันครับ เอ่อ เห็นกล่องแล้วอย่าเข้าใจผิดว่ามันเป็นเครื่องเกมนะครับ อันนี้เป็นแค่จอย controller เฉยๆ ทำมารองรับ Legion วาย เจ็ดร้อย Gen สาม หรือที่ในประเทศไทยใช้ชื่อรุ่นว่า Legion Tab แน่นอนว่า Legion วาย เจ็ดร้อย Gen สี่ ก็สามารถใช้งานได้เช่นกัน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกในกลุ่มของเราด้วยนะครับ เพราะเธอส่งจอยรุ่นนี้มาให้ผมรีวิวนะครับ จอยตัวนี้ไม่มีวางจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ อยากได้ต้องสั่งเข้ามาจากจีนอย่างเดียว ใน Shopee Lazada ก็มีให้สั่งแหละ ราคาจอยอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาท บวกลบนิดหน่อยแล้วแต่ร้าน ดูตัวกล่องด้านหลังกันสักเล็กน้อยนะ ก่อนจะแกะกัน ก็อย่างที่บอกครับรุ่นนี้มาจากจีน ด้านหลังก็เป็นภาษาจีนหมดเลย อ่านไม่ออก รู้ว่าอันนี้คือเขียนว่าใช้กับแท็บเล็ต วาย เจ็ดร้อย แล้วก็มีบอกอะไรสักอย่าง อันนี้น่าจะเป็นซอฟต์แวร์มั้ง มีสัญลักษณ์เป็นก้อนเมฆ รองรับคลาวด์เหรอ น่าจะเป็นโปรไฟล์หรือเปล่า เชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี ซี อันนี้ผมเดาว่าคงพูดถึงเทคโนโลยีของตัวอนาล็อกนะครับ ว่าเป็น Hall Effect แล้วก็ Trigger แต่อันนี้มีเขียนไว้เลยว่า Power by GameSir พูดง่ายๆ จอรุ่นนี้ Lenovo น่าจะร่วมกับ GameSir ผลิตขึ้นมานะครับ มาดูภายในกล่องกันเลย ตัวจอย ในกล่อง ในกล่องมีแค่นี้เลยแหละโอ้มีชิ้นส่วนหลายอย่าง อันนี้ผมแกะครั้งแรกเลยนะครับ ผมยังไม่เคยลองใช้ ยังไม่เคยทำอะไรเลย อ่า มีอนาล็อก ไอ้นี้ผมเดาว่าหลุดออกมาจากกล่องนี้แน่เลย นี่นะ อ๋อ นี่นี่นี่ ในกล่องจะมีอนาล็อกให้มาสองคู่นะครับ คือหัวมันจะต่างกันนะ มีหัวใหญ่กับหัวเล็กก็คือเลือกใช้ได้ตามใจชอบ อ่า ผมใส่หัวใหญ่แล้วกัน แล้วก็มีที่ล็อกอนาล็อกนะครับ มาต่อกันที่ดีไซน์ของ Joy Legion จี ไนน์ เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวติดตั้งปุ่มอนาล็อกก่อน ก็ไม่มีอะไรครับ แค่สวมลงไปทื่อๆแค่นั้นเอง เนี่ย สวมแล้วกดเบาๆ ก็อยู่แล้วครับ ติดแน่นนะเนี่ย ผมจับยกได้เลยไม่หลุด ตัวจอย วัสดุเป็นเหมือนอลูมิเนียมชิ้นเดียวเลยนะ เนี่ย โค้งมาถึงตรงนี้ไม่มีรอยต่อเลยนะครับ คิดว่าเป็นอลูมิเนียมนะ ไม่ใช่พลาสติกแน่นอน ดูจากน้ำหนักและผิวสัมผัสแล้ว งานเนี้ยบ อืม เดี๋ยว เราดูชิ้นนี้ก่อนแล้วกัน เรื่องคุณภาพปุ่มกดเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะ เราเอาดีไซน์ก่อน ก็จะมีปุ่ม ตรงนี้ select start mode ปุ่มนี้ยังไม่รู้ไว้ทำอะไร คือต้องบอกว่าจอยเนี้ยผมไม่รู้อะไรเลยนะ อันนี้แกะมาครั้งแรก จับครั้งแรกเลย feel ปุ่มดีอยู่นะครับ ปุ่มออกแนว clicky clicky หน่อยนะ แต่ texture ของผิวปุ่มนี่คือ feel ดีเลย สมราคาครับ ตอนแรกก็คิดว่าแพงอยู่นะ เพราะจอยมันประมาณ สามพัน บาทอะแต่พอได้จับวัสดุลองกดปุ่มแล้วก็ อืม โอเค สมฐานะอยู่ ปุ่ม D-pad ส่วนตัวว่าเล็กไปนิดนึงนะครับ แต่เดี๋ยวต้องลองใช้งานจริงว่าจะเป็นยังไง ผมสังเกตว่าตัว D-pad เนี่ยเขาออกแบบมาให้ยุบลงไปตรงกลางนิดนึงนะครับ ส่วนด้านข้างจะโค้งขึ้นมา มีการออกแบบให้รับกับสรีรศาสตร์ของตัวนิ้วเวลากด ตรงนี้เป็นใสๆนะ โอ้ยพลาสติกหนาเหมือนกันเลยเนี่ย ด้านบนนะครับ ก็จะมีปุ่ม ต้องใช้คำว่าฝาครอบปุ่มแหละ เพราะมันจะกดลงไปบนปุ่มบนตัวแท็บเล็ตอีกที แอล บี อาร์ บี ใหญ่มากนะครับ ดูดิ คือกดง่ายอะ ปุ่มตรงนี้เราจะเห็นว่ามันตื้นกับหนานะ แต่ว่าผมลองแล้วจะกดตรงไหนก็กดได้นะครับ ปุ่ม Trigger อันนี้ไม่ได้ปุ่มแบบคลิกนะ เอาใหม่ก็เป็นปุ่มแบบคลิกแหละ แต่ว่าด้านหลังอ่ะจะมีสวิตช์นะครับ สามารถปรับได้ว่าจะให้มันทำงานแบบคลิกหรือว่าทำงานแบบ linear ไปเลย เวลาปรับก็แค่กดลงมาแค่นี้เอง เห็นไหม มันจะกดแบบไล่ระดับได้ละ ไหนๆก็มาด้านหลังแล้ว ดูตรงนี้เลยกัน ตัวกริบมาสูงมากนะครับ เนี่ยมองดู ช่วยให้เวลาเราจับเนี่ย เต็มมือพอดีเลย แล้วก็ตรงนิ้วทั้งสองฝั่งเนี่ย ตรงเนี้ย ก็จะมีปุ่มรัดใส่มาให้นะครับ แอล สี่ แอล ห้า แล้วก็ อาร์ สี่ อาร์ ห้า ตั้งได้สี่ปุ่มเลยแล้วก็ตรงนี้เป็น ยู เอส บี ซี สำหรับเชื่อมต่อ จะโยกได้นิดนึงนะครับ เพื่อให้เวลาเราติดตั้งตัวแท็บเล็ตเนี่ย มันติดตั้งง่าย ข้อสังเกตมีอยู่นิดหน่อยคือตัวจอยเนี่ย ก็แอบหนักนะ ผมดูสเปคมาจอยหนักประมาณ สามร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ ซึ่งตัวแท็บเล็ตเราก็ สามร้อยห้าสิบ กรัมเหมือนกัน รวมไอ้นี่ด้วยนะ ไอ้เพจหลังอะ ก็แปลว่าถ้าเราติดตั้งจอยกับแท็บเล็ตเรียบร้อยแล้ว น้ำหนักทั้งหมดจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย กรัม ก็ถือว่าค่อนข้างหนักนะ เท่ากับ พี ซี Handheld เลย อย่าง R O G Ally X ก็หนักประมาณ เจ็ดร้อย กรัมเช่นกันนะครับ มาดูตัวเพจอันนี้กันบ้าง เพจอันนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ ซึ่งดีแล้ว ถ้าเกิดทำเป็นอลูมิเนียมเหมือน AirBody เนี่ย ผมว่าน้ำหนักน่าจะขึ้นไป หนึ่งกิโลแน่นอน แต่ถึงจะเป็นพลาสติกแต่วัสดุโอเคอยู่นะ ไม่ใช่พลาสติกแบบกากๆอะ texture ผิวสัมผัสดีอยู่ และสังเกตตรงนี้ครับ ตรงกลางเนี่ย อันนี้คือเปิดได้นะ นี่ถอดออกมาแบบนี้ได้ ถามว่าเปิดทำไม ก็ถ้าเล่นเกมแล้วร้อนอยากติดตั้งพัดลม ก็นี่เลย ถอดออกแล้วเอาพัดลมแปะได้ครับ เขาคิดมาแล้ว งั้นเดี๋ยวเรามาประกอบกับแท็บเล็ตเลยดีไหม บอกเลยว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าประกอบยังไง อันนี้จะมั่วเอาสุดๆ ในคลิปนี้ผมจะประกอบกับ วาย เจ็ดร้อย Gen สาม นะครับ หรือ Legion Tab อะแหละ ก็น่าจะต้องประกอบกับไอ้นี่ก่อนเนาะ อืม โอเค ประกบลงไปแล้ว มันจะพอดีกับขอบกล้องนะครับ ก็ติดตั้งตัวแท็บเล็ตกับเพจแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็เสียบด้านที่มีพอร์ต ยู เอส บี-C ลงไปกับพอร์ตด้านนี้ได้เลย แล้วก็วางลงไปนะครับ ทำการประกบให้แน่น แล้วก็เลื่อนล็อก โอเค พอล็อกได้แล้วมันจะอยู่เลยนะครับ ไม่หลุดนะ โอเค ตอนนี้แท็บเล็ตของเราได้แปลงร่างกลายเป็นเครื่องเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็มาดูการใช้งานจอยตัวนี้กันก่อน เขาจะมีแอปพลิเคชันมาให้ด้วยนะ ก็ดาวน์โหลดมาติดตั้งได้เลยนะครับ ชื่อว่าแอป Ultra Control ซึ่งบอกตามตรงว่าตัวแอปนั้น เหมือน Game Hub เป๊ะเลย ก็เกมเซอร์เหมือนกันละมั้ง คือมันคล้ายมาก เนี่ยหน้าตาตรงนี้ก็เหมือนอะดูหน้า home คือผมนึกว่า โอ้เสียงดัง คือผมนึกว่า Game Hub ด้วยซ้ำ ส่วนประโยชน์ของแอปนี้ก็คือ ถ้าเราเข้ามาในเมนูนี้นะครับ ก็จะมีตัวเลือกในการปรับแต่งจอยได้นะ คือถ้าเราไม่โหลดแอปนี้มาเราก็จะตั้งค่าอะไรไม่ได้เลยนะครับ เนี่ยเราก็จะมาตั้งค่าปุ่มได้ อย่างไอ้มาโครตรงเนี้ยว่าจะให้มันทำหน้าที่อะไร ตรงจอยสติ๊กก็มีให้ล็อก dead zone ได้นะครับ ปรับระดับการสั่น ความละเอียดของ trigger แล้วก็ dead zone ของ trigger ตรงนี้ก็มาตั้งค่าไฟ อาร์ จี บี นะครับ แล้วก็มีให้อัปเดต ไหนลองเช็คซิ มีไหม อ๋อ นี่ไง บอกแล้ว firmware up to date ก็คือเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ แล้วก็มี manual ให้ดูได้ ก็ประมาณนี้ตัวแอป คือมันก็เป็นจอยสติ๊กอะครับ มันไม่ได้มีระบบปฏิบัติการ มีอะไรที่ผมต้องมาพูดเยอะ เอาว่าตัวแอปก็มีเท่านั้นแหละ เดี๋ยวต่อไปเรามาทดสอบความแม่นยำกัน ทีนี้เรามาลอง test ปุ่มกันก่อนดีกว่า ก็กดได้ทุกปุ่มนะ เดี๋ยวมาดูปุ่ม trigger นิดนึง โอเค กดไล่น้ำหนักได้นะครับ ทำงานแบบ linear ได้จริง แต่ถ้าเราปรับสวิตช์ล่ะ พอปรับแล้วก็กดไล่ระดับไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูปุ่มอนาล็อกกันบ้างว่ามี dead zone ไหม อะไรเป็นไง ตึ๊ก นี่ โอ้ Average Error ต่ำมาก ไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ คุณภาพถือว่าดีเลยนะครับ ซ้ายขวาใกล้เคียงกัน ทำงานดีมาก ไม่มี Dead Zone ไม่มี Cardinal Snap เลยนะ อันนั้นเราถือว่าดีเยี่ยมเลยนะครับ สำหรับจอยตัวนี้ มาทดสอบความแม่นยำของปุ่ม D-pad กันนะครับ เป็น Contra Test โอ้ ปุ่มดีมากเลย สังเกตว่าแทบไม่มีแอนิเมชันตัวละครหมอบเลยนะครับ ถ้ากดดีๆเนี่ย อันนี้คือดีจริง ดูดิครับ ไม่หมอบเลยนะ แม่นมาก เป็นหนึ่งในจอยที่ปุ่มทิศทางทำมาค่อนข้างดีเป็นอันดับต้นๆที่ผมเคย test มาเลยนะ อันนี้พูดจากใจแล้วนะ เนี่ยดูนี่ โหและการเล่นบนจอขนาดนี้นี่สะใจมากๆ เอ้าลืมหลบกระสุน จอยดีจริง อันนี้ต้องยอมรับว่าปุ่มทิศทางทำมาดีมากครับ ทีนี้เรามาลองกดโค้งหน้าโค้งหลังกันบ้างนะครับ กดง่ายนะเนี่ย ติดตลอดเลย ถือว่าสอบผ่าน อ๋อ ลืม เมื่อกี้เกือบปิดกล้องแล้ว ใช้อนาล็อกควงบ้างเดี๋ยว เนี่ย กดง่ายนะครับ ไม่มีปัญหาเลย โอเค สอบผ่านครับ ทีนี้ผมก็อยากมาแชร์ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ว่าจอรุ่นนี้เนี่ย มันคุ้มไหม ดีไหม น่าจัดหรือเปล่า อันนี้ผมก็ขอตอบแยกเป็นประเด็นนะ เอาเรื่องคุณภาพก่อน อันนี้คือให้คะแนนเต็มเลย วัสดุดีมาก ปุ่มควบคุมก็คุณภาพดีนะครับ อนาล็อก D-pad อะไรพวกนี้ใช้ได้เลย ปุ่ม trigger ก็ค่อนข้างชอบนะครับ ที่มีตัวเลือกในการปรับโหมดได้ว่าใช้ทำงานแบบปุ่มหรือว่าแบบ linear ถัดมาก็เป็นเรื่องของความสวยงามนะ ผมว่าตัวจอยทำมาดีเลย สรีรศาสตร์ก็ดีมากนะครับ คือตัว grip อะมันสูงนะครับ เพราะว่าแท็บเล็ตมันก็จอค่อนข้างใหญ่กว่าเครื่องเกมเนาะ ถ้ามันไม่มี grip เนี่ย ผมว่ามันจะจับไม่ถนัดเลย เขาน่าจะคิดมาแล้วแหละ เลยทำ grip มาค่อนข้างสูง ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ถ้ามองในฐานะว่าเราจะซื้อ Legion วาย เจ็ดร้อย มาทำเป็นเครื่องเกมแบบเนี้ย ผมว่าโอเค อย่างไรก็ตาม มันก็มีบางจุดที่ทำให้ผมลังเลที่จะซื้อจอยตัวนี้มาใช้ เผื่อใครไม่ได้ดูตั้งแต่ต้น จอยตัวนี้มีลูกเพจส่งมาให้ผมรีวิวนะครับ สำหรับจุดที่ทำให้ผมลังเลนะครับ คือผมมีแท็บเล็ตรุ่นนี้ก็จริง แต่ว่าผมใช้มันทำอย่างอื่นด้วย อ่านการ์ตูน ดู Netflix อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเรามาประกอบมันเป็นเครื่องเกมแบบนี้แล้วเนี่ย การถอดมันไม่ได้ง่ายมากนะครับ ปัญหามันอยู่ที่ไอ้จอยรุ่นเนี้ย มันจะประกบไปทั้งเครื่องเลย อย่างที่เราให้ดูตอนต้น มันต้องประกอบใส่สลักล็อกอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ง่ายนะ และใช้เวลาอยู่ ทำให้คนที่ใช้แท็บเล็ตทำอย่างอื่นด้วยเนี่ย แล้วต้องการเล่นต้องมาประกอบอย่างเงี้ย เลิกเล่นแล้วจะถอดอ่ะ มันค่อนข้างยุ่งยากนะ เมื่อเทียบกับจอยแบบหนีบธรรมดาธรรมดา เพราะเราก็หนีบจบเลยไง แต่ตัวเนี้ยมันประกอบเข้าไปทั้งเครื่องนะครับ มันสวยแหละ แล้วมันก็ดีมากด้วย แต่ว่าการถอดเข้าถอดออกเนี่ยมันยากมาก อีกประเด็นหนึ่งก็คือเราจะปัดหน้าจอยากมากครับ ไอ้ปัดหน้าจอที่ว่าเนี่ยคือ Android มันจะมีการควบคุมอยู่สองแบบนะ เผื่อใครไม่เคยใช้ผมขออธิบายนิดนึงแล้วกัน คือการควบคุมแบบที่มีปุ่ม Navigator ด้านล่าง ไอ้ที่มีปุ่ม Back ปุ่ม Home ปุ่ม Multitask แต่ผมอ่ะเป็นคนที่ใช้วิธี Gesture Mode นะครับ คือจะใช้การปัดเนี่ยในการ control แทน ซึ่งไอ้เคสตัวเนี้ยพอเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วอ่ะ มันปัดแทบไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวผมออกจากหน้านี้ก่อน คือปัดขึ้นอ่ะ มันจะเข้าแอปใช่ไหม แต่ถ้าเราอยากปัดให้มันเข้าโหมด Recent อ่ะ ที่โชว์แอปทั้งหมดอ่ะ จริงๆมันต้องปัดจากขอบล่างเลยครับ มันจะมีเส้นขาวๆอยู่เห็นไหม แต่มันจะติดขอบครับ คือมัน มันปัดยากอะต้องใช้ความพยายามสูงมาก ปัดนานอยู่เหมือนกันกว่าจะได้ แต่ปัดลงไม่มีปัญหานะครับ ปัดลงถือว่าปัดง่ายอยู่ ซึ่งผมเนี่ย เวลาใช้งานอะไรเงี้ย แล้วบางทีอยากปิดแอปอะ ผมก็ปัดขึ้นสองทีนึกออกไหม ปัดเข้าโหมด Recent แล้วก็ปัดแอปขึ้นปิดเลย แต่พอมันเป็นอย่างเงี้ย มันทำไม่ได้นะครับ มันยากอะ ก็คือถ้าเพื่อนๆจะใช้เคสเนี้ย ก็แนะนำว่าให้ตั้งค่าเป็นแบบ T-button Navigation นะครับ แล้วเราจะมีปุ่มอันนี้ขึ้นมาบนจอ เนี่ย เราก็จะใช้งานได้ ใช่ไหม ปัดเปิดอะไรได้ปกติ ซึ่งส่วนตัวผมไม่ชอบโหมดนี้นะครับ รู้สึกไอ้แถบด้านล่างมันเกะกะ แต่ถ้าใช้จอยตัวนี้มันเหมือนบังคับว่าผมต้องใช้โหมดนี้เท่านั้นเลย ไม่งั้นการควบคุมตัวเครื่องมันจะลำบากมากนะครับ ข้อเสียสำหรับผมก็มีแค่สองเรื่องนี้แหละ คือมันถอดยาก คนที่ใช้เป็นเครื่องเกมอย่างเดียวคงไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าใช้ทำงานอย่างอื่นด้วยก็ลำบากหน่อย ไม่ก็ต้องใช้ไปทั้งอย่างนี้แหละ คืออยู่อย่างนี้ไปเลย อีกปัญหาหนึ่งก็เรื่อง Gesture Mode นะครับ ใช้งานไม่ได้แล้วต้องใช้งานแบบ T-Button แทน สุดท้ายนี้คนที่ต้องการซื้อ วาย เจ็ดร้อย มาเล่นเกมเป็นหลัก และสนใจจอย จี ไนน์ อยู่ ส่วนตัวคิดว่าก็จัดได้ครับ เพราะว่าตลาดในตอนนี้ ถ้าอยากได้เครื่องเกมระบบ Android ที่จอใหญ่ขนาดนี้นะ ไม่มีนะครับ ใหญ่สุดที่ผมเห็นก็ เจ็ด นิ้วอะ แต่อันนี้มัน แปดจุดแปด นิ้วเลยนะ เล่นเกมนี่คือภาพเต็มตามาก ใช่ไหม ใหญ่สะใจ ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ข้อดีข้อเสียผมก็ได้พูดไปหมดแล้ว สำหรับคนที่สนใจจอยรุ่นนี้ผมมีใส่ลิงก์สั่งซื้อไว้ให้แล้วในช่อง description กดคลิกเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลย ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องของผมไว้ด้วยนะ คลิปหน้าจะมีรีวิวหรือสอนเทคนิคอะไรอีกจะได้ไม่พลาดกัน ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบาย